เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาอีก
แหมันก็ละกระมัง
ไม่บอกใส่กระมังอะไรบ่
ให้ยายหยวน
บ่เป็นหยัง
ใส่พื้นก็ได้
อืม
ล้างใส่พื้น
แม่นใช้พื้นนี่เป็นหยังบ่บ่เป็นหยัง
เปียก
ให้ยอดแล้วก็นาได้แล้วก็เรา
ไม่ได้สองสาม
แม่แม่แม่
เอา
ไปเลย
เข้าอยู่เข้าไปเด็ด
เขาไปถนนสงกรานต์พุ่น
เออมือรุ่นมือรุ่น
ไป
ไม่อยากไปอ่ะ
โอ้ย
เออเออเออ
สง
มีความสุขความเจริญสำเร็จในหน้าที่การงาน
อืม
อันใดก็ให้ได้นั่นความเอามาปรารถนาทุกประการอ่ะหนู
อืม
อุ้งอิง
ได้ก่อน
อันนู้นเยอะได้สุด
เจ๊เจ๊ได้ด้วย
ให้เรียนหนังสืออย่างเก่งนะคะ
เอานี่
ให้ได้เป็นตำรวจนะคะ
เอา
ตำรวจจะได้
อยากเป็นตำรวจเนาะ
ตำรวจหญิง
เรียนหนังสือจริงตำรวจหญิงเนาะ
เอาแม่นหยังเหรอ
สาธุ
ลม
มาไหม
เอาเมนู
หนูเอาแม่หนู
เอาให้มันแล้วมันเอาไป
หนูยังก่อน
ที่ประแดกมึงเออ
ให้ตาก่อน
อธิษฐานแรงๆสองมือ ยกอธิษฐานอย่าง
อยากเป็นอะไร
เร็วหน่อย
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นเหมือนป๊าป๊าแอม
โอ้ย
เอายกขึ้นยกขึ้น
หัวหัวโจร
เร็ว
เฮ้ยไปไหนจะผู้เดียวนี่จะไปไหนเด้อ
อุ้งอิงมาเอาอุ้งอิงมาตังก่อน
เอา
โอ้โอ้
กราบ
ทำเอา
เอาทำดีๆถึงจะได้ตังค์นี่เห็นไหม
เงินมัน
อ้าวเรียน
เงินมันนั่นแหละเขายิงไปอันให้มันมือเบี้ยนี่
ตาซ้ายคนนั้น
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อีนั่นบ่ยอม
เอามันมือไม่มันหัวตน
แม่พอเราต้องให้มันลอยหนึ่งเด้นั่นอีนั่น
เออก็ให้ร้าน
เข้าใจ
ให้เรียนผู้ละลอย
เอาเอากราบกราบลงเลยกราบลงถึงจะได้ เออ
เห็นแล้ว
เออโอ้ย
มันมีรอย
อยากให้ใครเก็บ
เอามีซาวมีแบ่งพันก็เอาให้โลด
ได้ไม่อีกนะ
นั่น
ไม่ได้เยอะกว่า
ไปบัดนี้ไปพักกันของเฮียนบัดนี้ไปไปฮะนี่ไป
ลาลา
ไม่ไม่อย่าเพิ่งถ่ายรูปด้วยกันดิ
ได้เยอะกว่า
อันนี้นั่งคอเด้อ
เออ เป็นโรคเป็นไข้อะไรไข้เศร้า
หายคอ
หายช่วง
หายโรคหายไข้หายพยาธิ
หนีไปกับปีเก่าป่านนี้มันปีใหม่มาแล้วแต่นี้เจแนว
สิ่งดี
ดีดีๆเขามาหาสู่ร่างกายเด้อ
ๆจะมาค่ะขึ้นอายุสุขภาพละหายคอหายโศกหายโรคหายไข้หายพยาธิโรคค่ะของเสน่ห์จังไรอย่าให้มาปลามันนี้มีแต่คนถูกคนเจริญ เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ
ไปพุ่นมื้อนี้ก็ไปสงน้ำมันยี่สาเลย
มีสาเราอยากเปลี่ยนมีสา
เออ
เป็นสอท่อให้ได้เป็นซะผู้สิเป็นสอท่อ
เออ
อารมณ์ดีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้โหนั่งอยึดเถียงกันเลยว่านี่น่ะเลยว่า
สมความปรารถนาเลย
มาตายเล่าเนี่ยเล่าสิ
ได้แนวท่าน
ไปสวมน้ำมาถือเมื่อถือให้เล่าเล่าสิสวมน้ำ
อาทีกระทงเล่าตัวมึง
อยู่ก็ฮะพูดไหมฮะฮะ
เออไป
ใส่มือนี่เทคเทคดิกดิกโอเค
เดี๋ยวนี้ป้าป้า
โอเค
อ่ะอ่ะอืม
ครับ
อืมอืมให้เจริญรุ่งเรืองบ่อืมเป็นลูกเขยที่ดี เออโอเคอืมอืมนี่เด้อจ้ะวันร่วมญาติวันสงกรานต์ ผู้ใดอยากเบิ่งเจ้าของนี่เคลียร์เบิ่งหม่องนี้ได้ได้ ฮอดได้เบิ่งตลอดอันนี้ซ้ำซ้ำแฟมอันดีพุ่นล่ะ
เอาผ้าไปให้
เออ
ฟังเสียงหัวตะตะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เพิ่นให้จักทั้งไม้ทั้งไปขึ้นนั่ง บาทเขาเอาไปทางแดงยี่สิบไปเลย
นี่ก็